สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วอ้ายกับเอมกินเที่ยวช้อปค่ะ วันนี้จะมาทำกล้วยปิ้งค่ะ กล้วยปิ้งน้ำน้ำน้ำราดที่เป็นกะทิอะค่ะ
ยิงบาง
มาดูกันเลย
ยิงกอง
เดี๋ยวเราปอกกล้วยกันก่อนนะคะ กล้วยได้มาจากบ้านย่าน้องโปรแกรมค่ะ
จะได้รู้
เอาแล้วข้างนู้นเราไม่บอก ดูไปหาทางอะ
โปรแกรมทำอะไร
ตัดด้วย
ตัดไม่ได้นะคะ
เลี้ยงวัว
เอาไปเลี้ยงวัว ตัดใบมะม่วงไปเลี้ยงวัว
วัวจะกิน
ตอนนี้น้องโปรแกรมได้ตัดใบมะม่วงจะเอาไปเลี้ยงวัวแล้วค่ะทุกคน
โปรแกรม ทำอะไรคะ
แต่น่ากิน
โอ้วีนึงมีเยอะ มีมีหลายลูกอ่ะ
จ้า
ก็มีหลายลูก
อ่าวันนี้ทำอะไรกัน
เห็นไหม เดี๋ยวไปดูก่อน
วันนี้ทำอะไรกัน
เอาแม่ต้องดู ทำจะทำกล้วยปิ้ง น้ำจิ้ม น้ำราด
เหรอ
ที่เป็นกะทิ
หยิบแล้ว
เอ็มหมาจะหนีหน่อยกัน
อะไรนะ
จะมี อันนี้อ่ะ
อันนี้
ตาวี
Sorry ขอเอ็มยัง
เอ็มดีไหนไหน
เอ็มจ๋ากินได้ไหมจ๊ะ
เอ็มจ๋าดีไหนไหน
ไม่ได้ค่ะ
กินได้ไหมจ๊ะ
ของเอ็มค่ะ
จะจังจะตัดกิน
ถ้าจะกินต้องทำยังไง
จะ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 
เนี่ยเนี่ย อืมนี่
ขอบคุณค่ะด้วย
ทำไงอีก
ตัดจะจ้า
จ้า
โยโยโย ไปเจอปลาเต้า โอ้ยย
ลองเพลงให้ฟังเลย
ตาลู ยยย
นั่นแหละอารมณ์ดีก็จะประมาณนี้แหละ
ตา ยยยตาลู
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เก่านะคะร่มมะม่วง
ย ย
วันนี้ลมเย็นค่ะ
ที่ ที่เก่าแต่ไม่ใช่เวลาเติม
แล้ววันนี้ก็ไฟไม่ดับนะคะ แต่ ไฟจะดับพรุ่ง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ
นี้ค่ะ เขาบอกมาแล้ว เขาประกาศแล้ว ไฟจะดับพรุ่งนี้ค่ะ ทั้งหมู่บ้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสองหกนะ หนึ่งสองหก หนึ่งหก หนึ่งหกนะ ตะกิน
ใช่
ตะกิน
เกมช้ำแล้วมั้ง
เอ อีทำให้ปะ
มานั่งตรงนี้ลูก น้องโปรแกรม
หืม
จ๋า นั่งดีๆนะคะ
อะ น่ะ น้อง
ไฟติดดีมากเลยอันเนี้ยถ่านอันเนี้ย
มันแห้งสนิทไง
ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอตะแกรงค่ะ เอามาย่าง น้องน้ำซุปกำลังไปล้างตะแกรงให้อยู่ค่ะ มาค่ะ เตาเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาย่างกล้วยกัน
นี่ด้วยเก็บเลย
ค่ะ ตอนนี้เราย่างกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มน้ำราดกันค่ะ นี่นะคะ เราอุ่นเตาให้ร้อนๆไว้ก่อน อ่าได้แล้วแหละ แล้วเราก็ใช้เป็น กะทิชาวเกาะค่ะ กะทิที่ทำขนม แล้วก็เขย่าหน่อยนึงค่ะ แล้วก็เทเลย เทลงไปเลย ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ชอบหวานก็ใส่เยอะๆค่ะ ถ้าเราจะใช้หวาน เราจะกินหวานน้อย เราก็ใส่น้อยๆค่ะ อีกกับอีกช้อนหนึ่ง พอไหมอ่ะ
อีกหน่อย
อ่ะ อีกหน่อยหนึ่ง โอเค นี่ค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายด้วยนิดนึงค่ะ โอเค คนๆหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวก็รอเดือดค่ะ ก็จะละลายเองนะคะ เดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเคี่ยวไว้อย่างนี้นะคะ เคี่ยวไว้นานๆหน่อยนึง ให้ยืดยืดยืดค่ะ ให้เหนียวเหนียวหน่อย
เนี่ย อ่าเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ อ่าเราก็จะมาลองชิม ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> ใบมะม่วงตกลงมาแล้ว ใต้ต้นมะม่วงใบมะม่วงตก อ่า
เป็นไงคะ
อืม เยี่ยม
<laughs> ลองเอาไปทำกินกันนะคะ อร่อยมากเลย กินร้อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มด้วยนะคะ สวัสดีบาย สวัสดีค่ะ